สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการห้องข่าวสุดสัปดาห์นะครับทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมินะครับแล้วก็ขอต้อนรับท่านผู้ฟังนะครับที่ติดตามรับฟังรายการห้องข่าวสุดสัปดาห์อยู่ที่คลื่นประชาธิปไตย สถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดสองห้า และก็สถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดศูนย์ นะครับที่จังหวัดระยองนะครับคืนนี้รายการห้องข่าวสุดสัปดาห์นะครับเราไปติดตามคดีที่กำลังอยู่ในความสนใจอยู่ในขณะนี้ เป็นเรื่องที่เราจะพูดถึงเรื่องของพฤติกรรมการจารกรรมข้อมูลทางด้านการเงินนะครับเรื่องของการโจรกรรมข้อมูลทางคอมพิวเตอร์ผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ตหรือว่าเรื่องของแฮกเกอร์ซึ่งตัวนี้กำลังระบาดนะครับแล้วก็จากการที่ท่านผู้ชมท่านฟังได้มีการติดตามข่าวคราวไปก่อนหน้านี้ความแยบยลนะครับในการดำเนินการนั้นตำรวจได้มีการแกะรอยนะครับกระบวนการซึ่งผู้ต้องหานั้นเป็นแก๊งชาวต่างชาตินะท่านผู้ชมครับรายล่าสุดนั้นก็จับกลุ่มผู้ต้องหาที่เป็นทั้งชาวเยอรมันแล้วก็มีกระบวนการต่างๆโยงไปถึงประเทศรัสเซียที่เกิดขึ้นมาด้วย คืนนี้ในรายการเองนะครับเรามีทั้งผู้ที่เป็นผู้เสียหาย จากกระบวนการแฮกเกอร์แล้วก็คืนนี้จะมีการพูดถึงเรื่องของการโจรกรรมโดยเฉพาะยิ่งการปล่อยไวรัสโทรจันเกิดขึ้นมา เรื่องของ i-Banking เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นเครื่องหมายคำถามในขณะนี้สำหรับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำธุรกรรมทางด้านการเงินที่เกิดขึ้นมาคืนนี้ในรายการนั้นมีทั้งผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้หนึ่งที่ใช้บริการเรื่องของ i-Banking เกิดขึ้น และคืนนี้มีนักวิชาการซึ่งได้เข้าไปมีส่วนในการไปให้คำปรึกษากับหน่วยงานต่างๆเนี่ยหลายหน่วยงานคืนนี้มีผู้บังคับการกองปราบปรามนะครับจะมาเล่านะครับขบวนการเรื่องของการแฮกเกอร์ข้ามชาติเกิดขึ้นมาแล้ว ดี เอส ไอ กำลังติดตามข้อมูลตรงนี้เพราะมีผู้เสียหายท่านผู้ชมครับเฉพาะความเสียหายในขณะนี้กองปราบปรามบอกว่าเป็นร้อยล้านบาทมันอาจจะมากกว่านั้นและคืนนี้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ดูรายการอยู่ในคืนนี้เขาบอกว่าคุณอาจจะเป็นผู้หนึ่งที่กำลังจะตกเป็นเหยื่อในรายต่อไปดูรายการคืนนี้ดีๆนะฮะแล้วคืนนี้ก็จะมีผู้ที่เกี่ยวข้องจาก เน็กเทค ในช่วงท้ายของรายการนะครับจะเอาข้อมูลเรื่องของการปลอมบัตรนะครับบัตรเครดิตมาพูดคุยในช่วงท้ายของรายการด้วยคืนนี้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับถ้าท่านจะมีส่วนร่วมแสดงความคิดความเห็นกับทางรายการ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก เจ็ด หก หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก เจ็ด หก สาม ระหว่างที่ผมสนทนากับแขกรับเชิญในรายการเนี่ยท่านผู้ชมท่านฟังจะมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับส่งคำถามเข้ามาในรายการได้เลยนะครับแขกรับเชิญนะครับท่านแรกนะครับท่านถือว่าเป็นผู้หนึ่งที่ตกเป็นผู้เสียหายนะครับที่เข้าไปใช้บริการเรื่องของ i-Banking ขอแนะนำให้ท่านผู้ชมรู้จักกับทางท่านพันเอกหญิงขัตติยาพรคำอาจอาจารย์ส่วนการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ดีค่ะ
แขกรับเชิญท่านที่สองนะครับท่านเป็นผู้หนึ่งนะครับที่ตอนนี้ได้เข้าไปศึกษาข้อมูลขบวนการแฮกเกอร์ที่เกิดขึ้นมาขอแนะนำให้ท่านผู้ชมรู้จักกับทางท่านพันเอกดรป๋องคำอาจอาจารย์ส่วนการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ และก็ท่านที่สามครับท่านถือว่ามีส่วนสำคัญนะครับที่เข้าไปให้ข้อมูลนะครับให้ความรู้ด้านความปลอดภัยในเรื่องของระบบข้อมูลสารสนเทศท่านเป็นที่ปรึกษาทั้งในส่วนของกรมสรรพากรกรมสอบสวนคดีพิเศษสำนักข่าวกรองแห่งชาติธนาคารแห่งประเทศไทยและองค์กรอีกหลายๆองค์กรนะครับคืนนี้มาพูดคุยกับรายการในฐานะที่เป็นกรรมการและเลขานุการสมาคมความปลอดภัยนะครับความมั่นคงความปลอดภัยระบบสารสนเทศทิซ่าครับท่านอาจารย์ปริญญาหอมอเนกครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์ทั้งสามท่านเลยนะครับที่ให้เกียรติกับรายการห้องข่าวสุดสัปดาห์ในคืนนี้เพราะว่าคืนนี้เราถือว่าหยิบยกกรณีล่าสุดที่เป็นเรื่องกรณีศึกษาที่หน่วยงานด้านความมั่นคงกำลังกลายเป็นเครื่องหมายคำถามเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเริ่มจากท่านอาจารย์ปริญญาก่อน
ครับ ครับ
มองดูสิ่งที่กำลังกลายเป็นเครื่องหมายคำถามในสังคมเรื่องของขบวนการแฮกเกอร์ในขณะนี้อย่างไรครับอาจารย์ครับ
ครับก็ตอนนี้เหมือนกับว่าเรื่องโทรจันเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ครับแต่ก่อนอาจจะมีแอนตี้ไวรัสมีอะไรแล้วก็มีระบบ one time password
ครับ
ทำให้ความปลอดภัยมากขึ้นเป็น two factor authentication อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันเหมือนกับระบบที่แบงก์อุตส่าห์ทำมาให้พวกเราใช้งานกันเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะโดนเบรกโดยโทรจันอาจจะเป็นพวก
อ่า
silent banker โทรจัน
อืม
ซี อุส อะไรต่างๆเนี่ย
ฮะ
มันเริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ฮะ
แล้วเริ่มทำกันเป็นกระบวนการมีคนมาคอยเบิกเงิน
ครับ
เป็นลักษณะที่เป็น organized crime
อืม
และแบงก์ก็ทำดีที่สุดแล้วอะไรต่างๆซึ่งก็ยังไม่เพียงพอต่อความปลอดภัยของลูกค้า
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้มันถึงว่าต้องเริ่มมาดูกันใหม่ละว่าจะแก้ปัญหานี้ระยะยาว
อืม อืม
long term ยังไง
ครับ
ครับผม
อาจารย์พูดถึงโทจันอธิบายคำว่าโทจันนิดมันกลับมาอีกแล้วหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับเรื่องนี้เชิญครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับเอาง่ายๆเลยนะครับถ้าใครเคยดูภาพยนตร์เรื่องทรอย
ฮะ อืม
นะครับมหากาพย์โอดิซีนะครับ
ครับม้าไม้นะฮะ
ที่ ม้าไม้ครับพวก
อืม
ทีมงานของพระเอก
อืม
นะพระเอกคือผู้ร้ายนะ
ครับ
เข้าไปตีเมืองทรอยตีไม่ได้เพราะว่าเมืองทรอยแข็งแกร่งมาก
ครับ อืม
ก็เลยสร้างม้าไม้ขึ้นมานะครับแล้วก็ตัวเองก็เป็นทหารแอบอยู่ในท้องม้า
อืม
พอชาวเมืองทรอยเนี่ยดึงม้าเข้ามาในเมืองกลางคืนก็ออกมาจากท้องม้า
ครับ
มาถล่มเปิดประตูเมือง
ครับ
ให้พวก อะคิลิสเนี่ยเข้ามาถล่มในเมืองทรอยได้
อืม
ก็คือโปรแกรมที่แซงว่าจะมาดีแต่จริงแล้วมาร้ายเราเรียกว่า
ครับ
Trojan Horse
ครับ
หรือม้าโทรจันเพราะนั้นโปรแกรมพวกนี้มันจะมากับ attach file ของอีเมล
อืม
อาจจะมาในรูปของลิงก์อาจจะมาในรูปของลิงก์ที่มากับ Facebook Twitter
ครับ
หรือลิงก์อยู่ในอีเมลก็ได้
ฮะ
ซึ่งผู้ใช้คอมพิวเตอร์ทั่วไปเนี่ยก็อาจจะโหลดโปรแกรมมาอาจจะเป็นเกมอยู่ในเว็บไซต์ทั่วไป
ฮะ เออ
ก็ได้หรืออาจจะมาในรูปของไฟล์ พี ดี เอฟ
อ่า
หรือว่า Word Excel ตอนนี้ก็เริ่มมีแล้ว
ครับ
นะไม่ใช่โปรแกรม executable อีกต่อไป
ครับ
เพราะฉะนั้นโทรจันแบบเดิมๆ
อืม
ที่เป็นโปรแกรม executable นี่มันเปลี่ยนไปแล้ว
อืม
อาจจะเป็น พี ดี เอฟ ของ Adobe อาจจะเป็น
ครับ
Word Excel PowerPoint
ครับ
ก็เป็นได้เพราะว่าโปรแกรมพวกนี้มันมีช่องโหว่
ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้น user อาจจะต้องเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนมุมมองใหม่
ครับ
ครับ
มองดูการทำธุรกรรมทางด้านการเงินผ่านระบบอินเทอร์เน็ตในบ้านเราและมีเรื่องโทรจันเข้ามาเกี่ยวข้องมองประเด็นนี้ยังไงฮะ
ประเด็นนี้มองว่าเป็นเรื่องของการ educate
อืม
educate ลูกค้าของแบงก์
ครับ
แล้วก็ผู้ใช้งานประชาชนทั่วไปว่าตอนนี้เนี่ยการล่อลวงทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลง
อ่า
มีการอัปเกรดยกระดับไปที่ user เป็นส่วนใหญ่
อืม
เรียกว่ามัน social engineer user เต็มรูปแบบเลย
ครับ
ถ้าอะไรที่มาหาเราแล้วมันไม่เป็น logic ไม่เป็น rationale ไม่เป็นเหตุเป็นผลเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องดูเหมือนกันว่ามันใช่หรือเปล่า
อ่า
แต่บางทีมาจากเพื่อนมาจากคนรู้จักอะไรต่างๆยังต้อง
อืม
final verify กันอีก
ครับ
คือหมายความว่ามันต้องแบบ verify แล้ว verify อีกระดับหนึ่ง
ฮะ
ซึ่งบางทีอย่างผมเองแม้นะผมเองบางทีผมก็
ครับ
ก็รับก็คลิกเหมือนกันเพราะนั้นเราอาจจะต้องมีการป้องกันตัวเช่น
อืม
อัปเดตโปรแกรมแอนตี้ไวรัสล่าสุดอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ ฮะ
คือ user ส่วนใหญ่เนี่ยมองว่าเขาคิดว่ามีโปรแกรมแอนตี้ไวรัสแล้วเขาจะรอดร้อยเปอร์เซ็นต์แต่บางทีโปรแกรมแอนตี้ไวรัส
อืม อืม
engine ไม่อัปเดต pattern ไม่อัปเดต
ครับ ครับ
มันก็ต้องอยู่ที่ตัวเราด้วย แล้วแบงก์เองเนี่ยก็ควรจะมีกระบวนการที่
ครับ อืม
ช่วย verify ให้กับลูกค้า
ครับ
มากที่สุด แต่จะทำให้ลูกค้าเนี่ย
ครับ
ไม่สะดวก
อืม
แบงก์ต้อง trade-off ระหว่างความสะดวก
ครับ
กับความปลอดภัยของลูกค้าตอนนี้แบงก์ต้องคิดหนักเลยตรงนี้
ก่อนที่ <laughs> อาจารย์ปริญญาครับก่อนที่ผมจะไปถึงผู้เสียหายที่ตกเป็นส่วนหนึ่งของผู้ที่ใช้
ครับ คือไวรัสตัวนี้เนี่ยแรกเริ่มเดิมทีมันมีมาหลายปีแล้วนะไอตัว
อืม
Silent Banker อะไรเนี่ย
ครับ
นะถ้าถ้าเกิดว่าแอนตี้ไวรัสต่างยี่ห้ออันอาจจะไม่ใช่ชื่อนี้
อ่า
อาจจะเป็น Spy Agent อาจจะเป็นชื่ออะไร แต่จริงๆไอ้โปรแกรมเดียวกัน
ครับ
คือลักษณะของมันหลักๆเนี่ยคือมันจะมีฟีเจอร์หลายๆอย่าง
อ่า
นะอย่างแรกเลยเนี่ยมันต้องดักคีย์บอร์ดของเราก่อน
ครับ
คือสมมติเราไปรันโปรแกรมมันหรือติดโทรจันใช่ไหมฮะ
อืม
มันจะมาดูว่าเราพิมพ์อะไร เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่
อืม
username และ password
ครับ
เข้าแบงก์มันก็ดูดไปเรียบร้อยละ
ครับ
มันก็ดูดไปเรียบร้อย แต่คราวนี้สิ่งที่มันทำเนี่ยมันยัง add บัญชีเพิ่มไม่ได้เพราะตอนนี้แบงก์เนี่ยยกระดับไปเป็น
อืม
one time password มันต้อง
ครับ
มีรหัสอีกรหัสหนึ่ง
ครับ
ซึ่งส่งเข้า เอส เอ็ม เอส ของเรา แต่มันก็จะหาทางที่จะ
อ่า
redirect เราเนี่ยไปที่เว็บที่มันเตรียมไว้
ฮะ อืม
คือมันแบบเป็นลูกผสมแล้ว
ครับ
คือถ้าเป็นโทรจันแบบเดิมๆก็ดักคีย์บอร์ดอย่างเดียวยังยังขโมยเงินเราไม่ได้
ครับ
แต่ตอนนี้มันเพิ่มฟีเจอร์ขึ้นมา
อ่า
เพิ่มฟีเจอร์ว่าทำยังไงเนาะมันถึงจะ
ครับ
สามารถจะ add account ของโจรเนี่ยเข้ามาได้
ครับ ฮะ ฮะ
มันก็เลยจะพยายามจะหลอกให้เราเนี่ยไปยังเว็บไซต์ที่มันเตรียมไว้
อืม อืม
เรียกว่าเป็น phishing
ครับ
แล้วเวลาเราพิมพ์เข้าไปเนี่ยเว็บไซต์ที่มันเตรียมไว้มันจะขึ้นหน้าแปลกๆมา เดี๋ยวจะต้องถามอาจารย์ดูว่ามัน
ครับ อ่า
ขึ้นหน้าตาเป็นไงมา
ฮะ
พอมันขึ้นปุ๊บเนี่ย
อืม
มันก็ให้เราใส่ one time password
อืม
ซึ่งเรามักจะคิดว่าเป็นระบบที่แบงก์เตรียมไว้ให้เรา
ครับ
เพราะว่ามันมาเป็นเรื่องเป็นราวเลยหน้าตาโลโก้โลโก้สีสัน
ครับ
เหมือนกับ
อืม
แบงก์ทุกประการ พอเราใส่ไอ้ one time password ไป
ฮะ
ในจังหวะนั้นน่ะมันก็จะ add บัญชีของมันเข้าไป
ฮะ ครับ
จากนั้นก็เรียบร้อยก็เปลี่ยน password เราแล้วมันก็
เออ
โอนเงินไป
ครับ
อย่างที่มันต้องการ
คืออาจารย์ปริญญากำลังเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังข้อเท็จจริงต่อกรณีเดี๋ยวเราจะไปคุยกับท่านอาจารย์ขัตติยาภรณ์เนี่ยก็คือว่ามันจะมีการสร้างบัญชีแบบบัญชีบุคคลที่สามแทรกขึ้นมาใช่ไหมอาจารย์ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เหยื่ออาจจะไม่ได้มีการตรวจสอบพบแฮกเกอร์ตรงนี้เกิดขึ้นที่มีการบงการอยู่ที่ปลายทาง
ครับ
นะครับแล้วขณะเดียวกันมันเปลี่ยนรหัสท่านผู้ชมครับเปลี่ยนรหัสให้เงินเข้าสู่บัญชีของบุคคลที่สามของเพื่อนร่วมแก๊งแล้วจากนั้นนะครับท่านผู้ชมครับมันจะให้คนที่เขาเรียกว่าม้านะครับเป็นม้าเร็วเนี่ยนะท่านผู้ชมครับ วิ่งไปกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ทันทีเพื่อไม่ให้เหยื่อเนี่ยสามารถไปอายัดการทำธุรกรรมได้ ซึ่งประเด็นนี้เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับจะเป็นการขยายผลเพิ่มเติมจากตำรวจ เพราะวันนี้เนี่ยตำรวจสามารถจับกุมชาวเยอรมันได้สองคน คนหนึ่งชื่อว่าโดมินิก ไอโคโนและอีกคนหนึ่งชื่อว่าเดฟแอคเคอร์แมน ทั้งสองคนนี้อายุ ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบสาม ปีนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่จะไปขยายผล แล้วประเด็นที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้ก็คือว่าผู้ที่ตกเป็นผู้เสียหายจากกรณีศึกษาเรื่องของการเข้าไปใช้บริการการทำธุรกรรมทางด้านการเงินในอินเทอร์เน็ตนั้น ช่วงนี้อยากจะให้ท่านอาจารย์ขัตติยพรได้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังถึงการทำธุรกรรมเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาใช่ไหมฮะอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะ
เชิญครับอาจารย์ครับ
ค่ะก็เริ่มแรกเดิมทีนะคะก็ไปเปิดบัญชีออมทรัพย์ไว้นะคะแล้วก็สมัครใช้ระบบ
ครับ
i-Banking ของธนาคาร
ครับ
นะคะหลังโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะมีการโอนเงินผ่านธนาคารโดยระบบเนี้ย
อืม
นะคะก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรมากระทั่งวันที่หนึ่งสิงหานะคะเวลาประมาณ
ครับ
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที
อ่า
นะแล้วก็ได้เข้า
สามทุ่มยี่สิบนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็ได้เข้าไปทำนะคะโดยปกตินะคะก็คือจะเข้าไปในในเว็บของ
อืม
ธนาคารก่อนเสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่
ครับ
log on เข้าไป i-Banking อะนะคะ
ฮะฮะ
ค่ะอันนี้จะโชว์ได้เลยไหมคะ
โชว์ได้เลยครับอาจารย์ครับโชว์ได้เลยนะครับอาจารย์นี่จะไปจำลองภาพให้ดูใช่ไหมฮะอ่าให้ดูอ่ะกล้องกล้องกล้องนี้ฮะครับอ่าฮะกล้องจับให้ดูนะครับ
ค่ะค่ะ ก็ขออนุญาต จำลองให้ดูค่ะว่าเพราะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้คือคือหน้าหลักของแบงค์นะคะ
ครับ
ที่เราจะเข้าไปทำรายการนะคะเสร็จแล้วก็เราก็ log on เข้าไปใน บัวหลวง i-Banking อะนะคะหลังจากหน้านี้แล้วนะคะมันก็จะเป็น
ครับ
หน้านี้ค่ะหน้า
ครับ
หน้านี้นะหน้านี้นะคะก็จะมีให้ใส่
ฮะ
ไอ ดี แล้วก็ password เข้าไปนะ
อืม
พอใส่เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ มีหน้านี้ปรากฏขึ้นมา
ครับ
ค่ะหน้าที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยมันจะเขียนว่า โอ ที พี เฉยๆ
อืม
นะคะแล้วก็จะหน้าแบบเดียวกับหน้า
ครับ
หน้าแบบเดียวกันเลยนะคะคราวนี้
ครับ
พอ หน้าที่ปรากฏว่า โอ ที พี ขึ้นมาเนี่ยขณะเดียวกันนะคะมันก็จะมี
ฮะ อืม
message ค่ะ
ครับ
จากธนาคารเข้ามา
ครับ
ว่า โอ ที พีหมายเลขเท่านี้
อ่า ครับ
นะคะ เราก็เลยใส่เข้าไป
อ่า
ค่ะ
ฮะ
ค่ะแต่โดยปกติหน้านี้จะไม่มี
ครับ อืมครับ
ค่ะแต่หน้านี้มันโผล่ขึ้นมาพร้อมกับ เอส เอ็ม เอส จากธนาคาร
ครับ
ค่ะเราก็เข้าใจว่าเป็นความ ปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งสำหรับธนาคารก็ใส่เข้าไป
อ่า ครับคือมั่นใจว่าธนาคารน่าจะมีระบบรักษาความปลอดภัยให้กับเราอีกชั้นหนึ่ง
มั่นใจเต็มที่ ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ลักษณะที่อาจารย์ขัตติยพรเจอเนี่ยท่านอาจารย์ปริญญาครับเหมือนกับว่าเขาทำเว็บไซต์ปลอมขึ้นมาใช่ไหมฮะตัวนี้ครับแล้วก็เสมือนกับเป็นเว็บไซต์ของธนาคารแล้วขณะเดียวกันก็ให้ลูกค้าเนี่ยเปิดเผยข้อมูลทางด้านการเงินหรือว่าข้อมูลส่วนตัวมองประเด็นตรงนี้ไงฮะอาจารย์ครับ
ครับ ครับ คือต่อยอดจากที่อาจารย์ทำมาให้ดูนะฮะเป็นประโยชน์มากเลยอันนี้คือว่า
ครับ ครับ
โทรจัน Silent Banker เนี่ย
อ่า
มันจะเพิ่ม field ขึ้นมาในเว็บไซต์ของธนาคาร
อ่า
เช่นธนาคารปกติธนาคารที่อเมริกา
อืม
Wells Fargo
ครับ
หรือธนาคาร Bank of England อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ในยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยเจอปัญหาเดียวกัน
อืม อืม
ก็คือปกติมันจะมีแค่ username กับ password
ครับ
สองช่อง
อืม
มันเพิ่มมาอีกอันหนึ่ง
อืม
เป็น โอ ที พี บ้างล่ะ เป็น PIN บ้างล่ะ
ครับ
<laughs> ซึ่งคือแบบอยู่ๆเหมือนกับมันมี
อ่า